สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมนะคลิปนี้เราเปลี่ยนชื่อมาเป็นช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งเราเปลี่ยนจากช่องคนส่องเลขมาเป็นช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเพราะว่า ช่องนี้ชื่อเดิมก็คือช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมแอดมินก็เลยเปลี่ยนไปใช้ชื่อเดิมตั้งแต่ตอนแอดมิน เริ่มทำ YouTube ครั้งแรกเนาะท่านผู้ชมเนาะก็จะกลับมาใช้ชื่อเดิมชื่อช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม เรามาอยู่ที่วัดทับทันโคกสวายนะท่านผู้ชมตอนนี้เนาะเพราะว่า วันนี้เรามาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองชบานะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ชบาเราจะรูปนะท่านผู้ชมเนาะ เสียงที่ท่านได้ยินในขณะนี้เนาะที่เขาเปิดเพลงเนาะท่านผู้ชม ก็เขามีงานศพนะท่านผู้ชมเนาะเป็นงานขาวดำนะท่านผู้ชม สงสัยเขาจะเผาวันนี้หรือเปล่าไม่ทราบได้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ชบาด้วยกันเลยนะท่านผู้ชมเนาะ คลิปนี้เราขอสามตัวตรงๆนะท่านผู้ชมกับแม่ชบานั่นเองนะท่านผู้ชม ทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับใน วันนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะวันนี้เราขอตัวเลขสามตัวตรงๆนะครับทางช่อง คนหน้าตาดีนั่นเองนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเนาะว่าจะเป็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราโรยแป้งไว้แล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เราโรยแป้งไว้แล้วแต่ว่าเรายังไม่รูปนะท่านผู้ชมเห็นตัวเลขตัวไหนท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็ เก็บไปพิจารณานะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเรามารูปกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชม เอ๊ะเรายังไม่ได้รูปเลยนะท่านผู้ชมหรือว่าแม่ให้แล้วท่านผู้ชม ที่เรามองเห็นเป็นเลข มีเลขสี่เลขเจ็ดนะท่านผู้ชมนะที่เรามองเห็นในขณะนี้นะเดี๋ยวแอดมินจะชี้ให้ดูเลยนะท่านผู้ชม ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะตรงนี้เป็นเลขสี่นะท่านผู้ชมตรงนี้เป็นเลขเจ็ดนะท่านผู้ชม เป็นตัวไหนอีกบ้างท่านผู้ชม ตรงนี้เลขเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะตรงนี้เลขเจ็ด อันนี้มองมาอีกทีก็เหมือนเลขห้าหรือเลขสามนะท่านผู้ชม แต่ตรงนี้เป็นเลขสี่นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวไหนท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวเลขตั้งหลายตัวนะท่านผู้ชม มีเจ็ดอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ มีสี่ ตรงนี้เหมือนสามนะท่านผู้ชม ไม่สามก็ห้านะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะดูดีๆนะท่านผู้ชมเนาะ ถ้างั้นแอดมินจะไม่รูปนะท่านผู้ชมเพราะตัวเลขมันขึ้นแล้วอะเราขอสามตัวตรงๆเนาะ ที่เราเห็นนะท่านผู้ชมมีมีเลขสี่เลขสามเนาะ สามกับห้านี่คล้ายกันมากนะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะอ่านไว้ให้สองคู่ก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะ สี่ห้า เจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะหรือจะเป็นสี่สามเจ็ดก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมอย่าลืม ตัดตัวเลขซื้อด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ สี่ห้าเจ็ดหรือจะเป็นสี่สามเจ็ดนะท่านผู้ชม เป็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะนี่คือตัวเลขที่เราโรยแป้งไว้เนาะ สงสัยแม่ท่านให้แล้วแหละท่านผู้ชม มีใครเห็นแตกต่างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะท่านผู้ชมนะคุณกำลังอยู่กับเราทางช่องคนหน้าตาดีกับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม วันนี้เราเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วนะท่านผู้ชมนะจากช่องคนส่องเลขมาเป็นช่อง คนหน้าตาดีซึ่งเป็นช่องที่แอดมิน ตั้งชื่อช่องนี้เป็นชื่อแรกนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ มีเลขสี่นะท่านผู้ชม มีเลขห้าหรือเลขสามนะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็มีเลขเจ็ดอยู่ด้านบนนะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขทั้งห้าตัวนะท่านผู้ชมไม่ใช่สามตัวแล้วนะคราวนี้ มันมีเลขเก้าอยู่ตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชมเนี่ย เห็นไหมท่านผู้ชม เออเห็นเลขทั้งห้าตัวนะท่านผู้ชม มีเลขเก้าแล้วก็มีเลขห้าอยู่ติดกันนะท่านผู้ชม ตัวเลขแอดมินจะขึ้นไว้อย่างนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ที่เรามองเห็นเนาะมีเลขสี่ เลขสามเลขเจ็ดเลขเก้านะท่านผู้ชมแล้วก็มีเลขห้าเนาะเห็นห้าตัวเลยทีเดียว มีเลขสี่ เลขสามเลขเจ็ดเลขเก้าเลขห้านะท่านผู้ชมเนาะ จับตัวเลขซื้อเลยนะท่านผู้ชมแอดมินแอดมินก็จะบอกแค่เห็นห้าตัวนะท่านผู้ชมเนาะ มีสี่มีสามสามกับห้านี่เหมือนตัวเดียวกันนะท่านผู้ชม มีสี่มีสามมีเจ็ดมีเก้ามีห้านะท่านผู้ชมเนาะหรือจะเป็นมีสี่ แล้วก็เลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้าเลขห้านะท่านผู้ชมเนาะจับตัวเลขซื้อเอานะท่านผู้ชมตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมจับตัวเลขซื้อกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะท่านผู้ชม ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับไหนๆอย่าขึ้นไปลูก อย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปลงมา อย่าขึ้นไปลงมาลงมาลงมาเลย ลงมาอย่าไปขึ้นอย่างนั้น ลงมาเลยลงมา โชกุน โชกุน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวตีนั่น ลงมาเลยนี้ เดี๋ยวแค่นี้นะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินคงจะตัด คลิปไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ เราจะไปเอาหมาลงก่อนนะท่านผู้ชม <laughs> สวัสดีครับ